คิดไปคิดมาแล้วนะคะ คิดเก่งจริงๆ เราควรเมาท์มอยไปด้วยแฮะ คลิปก่อนนะที่เราอยากทำแบบ no talk อะเรารีบตัดรีบอัปโหลดขึ้นไปใช่ไหมคะ แต่มันไม่จอยอะค่ะ อีกอย่างช่องของเราเนี่ยมันติดเมาท์มอยอยู่แล้วเนาะ มันก็ดูเงียบๆไปนิด วันนี้เราก็เลยหยิบเอาคลิปเก่าที่เคยถ่ายไว้นานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ยอมตัดสักที เป็นคนแบบนี้แหละ เลยอยากเอามาตัด เอ่อ เป็นไอเดียค่ะ เผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบบันทึกท่องเที่ยวนะคะ เราอะหอบสมุดนะคะ อุปกรณ์ที่จะเขียนนะคะ ไปคาเฟ่ประจำที่ไปทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ ร้าน Behind the Bar ค่ะ ฮอตลาเต้นี่กินทุกมื้อค่ะ น้องจำได้แล้ว Travel Journal เล่มนี้นะคะ ก็ไปญี่ปุ่นอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตอนที่เราเอามาถ่าย เอามาเขียนเนี่ย มันก็ข้ามปีมาแล้วแหละ เป็นทริปไปปั่นจักรยานเส้นทาง Shimanami Kaido ค่ะ เอาจริงๆก็วางแผนจะเขียนแล้วก็แปะรูปไว้ก่อนแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเขียนอย่างเดียวค่ะ เหตุการณ์ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะคะ กว่าเราจะเขียนจบ เรียกว่าขุดตัวเองขึ้นมาเขียนให้จบให้ได้ เราอะก็เลยต้องแปะรูปไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันสามารถจะระลึกถึงวันนั้นได้ค่ะ วันที่เราเขียนบันทึกเนี่ย เป็นวันที่เราปั่นจักรยานข้ามเกาะพอดีค่ะ ก็จำรายละเอียดได้ค่อนข้างแม่นอยู่ค่ะ เพราะว่าทั้งตัดวิดีโอแนะนำเส้นทางปั่น แล้วก็เขียนโพสต์ยาวๆไว้ใน Facebook ส่วนตัวอีก เลยระลึกถึงได้ง่ายนิดนึงค่ะ วันนั้นเราจำได้ว่า เก้า เมษายน สองพันยี่สิบสาม เราตื่นเช้ามากๆเลยค่ะ ประมาณ หกโมงเช้าค่ะ เพราะว่าต้องเก็บกระเป๋าย้ายโรงแรมไปพักที่ Hotel Cycle ยู ทู คืนนี้ค่ะ แล้วก็ต้องไปโรงแรมนี้ให้ทัน แปดโมงเช้านะคะ เพราะว่าเราจองเช่าจักรยานไว้ด้วยค่ะ แล้วทำไมจะต้องย้ายโรงแรมให้วุ่นวายด้วยเนี่ย เดี๋ยวเล่าต่อค่ะ คือโรงแรม Hotel Cycle ยู ทู เนี่ยค่ะ เขาออกแบบมาเพื่อนักปั่นโดยเฉพาะ เราเนี่ยสามารถปั่นจักรยานเข้าห้องพักได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องจอดจักรยานไว้ด้านนอก และยังเป็นทั้งโรงแรมนะคะ และ community สำหรับนักปั่นด้วย ทั้งร้านอาหารคาเฟ่ แล้วก็มีให้เช่าจักรยานด้วยค่ะ ก็คือพักที่เนี่ยครบเลยไม่ต้องไปไหนแล้ว ซึ่งเราอะปักไว้ตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ที่รู้ว่าจะต้องมา มาปั่นจักรยานที่นี่นะคะ ว่าต้องนอนสักคืนเพราะว่ามันเท่ค่ะ เจ็ดโมงกว่านะคะ เราลากกระเป๋าจากที่พักเมื่อคืนเดินก็ก็แก๊กๆก็มาถึงโรงแรมนี้แล้วนะคะ จักรยานที่โรงแรมนี้มีให้เช่านะคะ เป็นจักรยานสำหรับนักปั่นตัวจริงขาแรงนะคะ ก็เลยเป็นจักรยานที่ค่อนข้างมียี่ห้อนะคะ ที่เราเช่ามาเนี่ยก็เป็นยี่ห้อคอนาโก้ค่ะ เป็นจักรยานถนนนะคะ พอเราฝากกระเป๋าที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ลอนจักรยานที่จะเช่าแล้วนะคะ เราก็มาเช่าจักรยานแม่บ้านของเราอีกคันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศโรงแรมนะคะ ที่มันได้ฟีลนักปั่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพักมือแป๊บหนึ่งจริงๆ คิดอยู่ว่าจะเขียนอะไรนะคะ หาเรื่องตกแต่งนู่นนี่เพิ่มค่ะ พอดีหยิบวาชิเทปติดมาด้วยก็เลยเอามาแปะนู่นนี่นั่นสักหน่อยนะคะ ถ่ายไปเรื่อยแหละค่ะ มันก็เลยอาจจะต่อเนื่องบ้างไม่ต่อเนื่องบ้างนะคะ มาต่อค่ะ เช้าวันนั้นน่ะ จริงๆแล้วพอเริ่มปั่นเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ทานอะไรนะคะ เราออกจากฝั่งโอโนมิจิ แล้วก็ขึ้นเรือข้ามฟากมานะคะ มาเริ่มปั่นที่เกาะที่หนึ่งนะคะ พอปั่นปุ๊บเนี่ยก็คึกเลยค่ะ ยังไม่หิวเท่าไหร่ค่ะ ใช้พลังงานไขมันไปก่อน แต่ก็รู้ตัวว่าถ้าไม่โดนกาแฟตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวจะไม่รอด ก็เลยโชคดีนะคะ ที่เจอคาเฟ่แรกนะคะ หลังจากปั่นมาได้ครึ่งชั่วโมง ชื่อว่าซึบุตะแซงค่ะ คาเฟ่สำหรับนักปั่นจริงๆค่ะ เพราะว่ามี service เกี่ยวกับจักรยานด้วย แต่ด้วยความที่ปีนั้นนะมันปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เพิ่งจะจบโควิดใหม่ๆ ก็เลยเหล่านักปั่นอ่ะก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ก็จะเงียบๆนิดนึงค่ะ เรานั่งกินกาแฟอยู่สักพักนะคะ วันนั้นน่ะอากาศดีมาก ฟ้าใสมากๆ นั่งชมวิวทะเลในเซโตะนะคะ แล้วก็ดูคนปั่นจักรยานผ่านไปผ่านมาด้วย feel good มากๆเลยค่ะ แต่นั่งเพลินกว่านี้ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะทำเวลาตามแผนไม่ทันนะคะ ถึงขั้นตกเรือขากลับเลยนะ เออ กระดกกาแฟหมดแก้วแล้วนะคะ คราวนี้ก็ของจริงแล้วนะ เราอะค่ะจะต้องปั่นจักรยานขึ้นสะพานข้ามไปเกาะที่สองนะคะ ซึ่งพอได้มาถึงที่จริงๆแล้วเนี่ยสัมผัสกับเส้นทางจริงๆอะ นักปั่นขาเปลี้ยอย่างเราอะประมาทไม่ได้เลยนะคะ ต้องซ้อมมาอย่างดีนะ เพราะว่าการปั่นข้ามเกาะอะค่ะ มันก็ต้องปั่นขึ้นเขาที่มีความชัน ถ้าไม่ได้ซ้อมมาก็อาจจะไม่รอดได้นะคะ ต้องแข็งแรงประมาณนึงเลยแหละ เราทำคลิปปั่นจักรยานเส้นทาง Shimanami Kaido นี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเผื่อว่าสนใจอยากจะไปเที่ยวด้วยปั่นจักรยานไปด้วย ก็ดูไว้เป็นทางเลือกได้ค่ะหน้านี้นะคะ เราวอลแวร์อยู่กับโรงแรม Hotel Cycle ค่ะ พวกคีย์การ์ด คูปองอาหารเช้า แล้วก็ voucher ต่างๆนะคะ เขาก็จะเสียบไว้ในแฟ้มของโรงแรมแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นขนาดที่พอดีเป๊ะๆกับสมุด Traveler's Notebook เลยค่ะ ก็เก็บสิคะรออะไรใช่ไหม เราก็เอามาแปะลงสมุดนะคะ ไว้ใส่ใบเสร็จนามบัตรสวยๆได้อีกค่ะ แต่เราก็ไม่ได้เอามาแปะเต็มๆให้มันเปลืองหน้ากระดาษนะคะ เราใช้วิธีเอาวาชิเทปมาแปะที่สันปกแฟ้มค่ะ เพื่อให้พลิกไปพลิกมาได้ การเก็บรูปถ่ายเพื่อประกอบการบันทึกไปด้วยอะค่ะ เราว่ามันช่วยได้เยอะเลยนะ อย่างน้อยอะมันก็ทำให้เราจำได้ไม่ลืม ดูรูปแล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น สมองอะก็จะค่อยๆเปิดลิ้นชักแห่งความทรงจำออกมา สั่งการผ่านมือให้เราเขียนบันทึกเรื่องราวในวันนั้นได้ เราพิมพ์รูปถ่ายออกมาหลายรูปมาก เลือกไม่ถูกเลยค่ะ แต่ก็ต้องเลือกมาแปะในสองหน้านี้ เรากล่าวว่าสองหน้าเนี้ย เราจะเน้นแปะรูปค่ะ แล้วก็ใส่แคปชั่นประกอบไป เป็นการพักสายตาจากตัวหนังสือเยอะๆในหน้าที่แล้ว เป็นตอนที่ยากตอนหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเลือกไม่ได้ว่าจะใช้รูปไหน แล้วก็วางแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูตอนที่แปะเสร็จแล้ว เขียนเสร็จแล้วนะคะ เล่มนี้บอกเลยว่ามีความภาคภูมิใจนิดนึง เนื่องจากเราปิดทริป Travel Journal เล่มนี้เรียบร้อยแล้ว เย้ สามารถเอามาโมได้ค่ะ มาค่ะ มาดูผลงานที่เขียนไปแปะรูปไปเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ สรุปแล้วเป็นยังไง เราอะเป็นประเภทแต่งสมุดไปก่อน แปะรูปไปก่อน แล้วก็เขียนทีหลังนะคะ เรียบร้อยเนาะ การปล่อยหน้าโล่งๆไว้อะค่ะ คือหายนะนะ คุณจะไม่มีทางกลับมาเขียนมันอีก บอกเลย เพราะมันนึกไม่ออก ไอโอ๊ตมีวันนี้อร่อยมากค่ะ ของโรงแรม อย่างน้อยนะคะ การที่มีรูป มีฉลากขนมตั๋วหรือโบรชัวร์นั่นนี่นู่นมาแปะนำไว้ก่อนเนี่ย มันก็ทำให้เราอะดึงดูดนะคะ กลับมาเขียนให้จบค่ะ มัน มันเป็นทริคสำหรับคนที่ขี้งอแงอย่างเราค่ะ จริงๆมันไม่ควรดองหรอก มันควรจะแบบรีบเขียนให้จบอะ ซึ่งอีนี่นี่จบทริปนานแล้วนะ มัวแต่ไปทำอย่างอื่น ไม่มาเขียนให้จบสักที มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดองไว้หลายทริปมาก นั่นแหละมันเป็นเหตุผลที่เราก็เลยทำ Challenge Journal with me every day นะคะ เพื่อดึงให้ตัวเองอะกลับมาทำอะไรแบบนี้ให้จบทุกทริปค่ะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย